ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรนะเหรอ เราจะมารีวิวกล่องสุ่มตำนานชุดใหม่นี่เลยครับ ก็น่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ กล่องหนึ่งก็ราคา สามสิบสอง บาทด้วยกันครับ กินข้าวเกือบอิ่มแล้วนะครับ สามสิบสอง บาทเนี่ย ก็นี่นะครับ ข้างในมันนะครับก็จะมีแพ็คนักเตะ World Legend ใหม่หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีอ๋อ World Legend ใหม่หนึ่งชิ้น ก็คือนักเตะตำนานที่เข้ามาใหม่ใช่ไหม ซึ่งไม่น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีแพ็คนักเตะ สิบหก ที เอช บวกห้าถึงบวกแปด หนึ่งชิ้นครับ แพ็คนักเตะ อี ซี ห้าชื่อหนึ่งชิ้น สิบ ยู Base สามสิบ บวกสามถึงบวกหก หนึ่งชิ้น ศูนย์หก ยู Base หนึ่งร้อย บวกสามถึงบวกหก หนึ่งชิ้น คัดนักเตะ สิบหก ที เอช ห้าชื่อหนึ่งชิ้น คัดนักเตะ สามสิบ ชื่อปี สิบ ดับเบิลยู ซี หนึ่งชิ้น แล้วก็คัดนักเตะร้อยชื่อปี ศูนย์หก ยู หนึ่งชิ้นนะครับ ก็มีอะไรวะเนี่ย อ๋อ การ์ดรวมนะครับ ท็อปร้อยรวม World Best กับไทยลีเจนด้วยอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็การ์ดเจ็ดล้านอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือขั้นต่ำก็ได้เงินมาแล้วครับหนึ่งไอ้เจ็ดล้านนะครับ แล้วก็ผมว่าที่มันน่าจะออกเยอะที่สุดน่าจะเป็นไอ้เนี่ยครับ แพ็ครวมปีท็อปหนึ่งร้อยนี่แหละครับ ผมว่ามันมันน่าจะออกบ่อยสุดนะครับ ก็มาลองกันเบาๆครับ สักสิบชิ้นละกันครับ ก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ โอเคครับ สิบกล่องครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับ จะได้อะไรบ้างครับ สิบกล่องก็ตีคร่าวๆครับ สามร้อยบาทนะครับ ก็ผมขอตั้งเป้านะครับ แค่ร้อยห้าสิบก็พอแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันมากหรือว่าน้อยนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้จุดคุ้มทุนมันคือเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เติมเลยนะครับ ช่วงนี้ ก็คุ้มหรือไม่คุ้มก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค โอ้โห เงินเจ็ดล้านมาแล้วครับ ฟึบ เงินเจ็ดล้านอีกแล้ว ขอการ์ดมาเปิดดีกว่าครับ ยังเอาไม่เอาเงินนะ โอ้โห มารัวๆเลยเว้ย อืม หนึ่งร้อยปีสิบหกยู ก็ลุ้นยากอยู่ว่ะ เฮ้ย ห้าชื่อ นักเตะไทยก็ถูกนี่หว่า เดี๋ยวนี้มันราคาตกมันหมดแล้วนะ โอ้โห สิบ สิบกล่องหมดแล้วครับ <laughs> ก็ได้เงินมา ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ นอกนั้นก็เป็นการ์ดมาให้เปิดเล่นนะครับ ไปลุยอะไรดีกว่าครับ มา ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเปิดเป็นแบบการ์ดดองก่อนแล้วกัน ที่มีนิดหน่อยนะ มา เรียกได้ว่าเป็นการไล่เสนียดจันไรออกไปก่อน มา Fresh แสงไม่มาเลยครับ มา สี่ที อันนี้คือการ์ดดองนะครับ ไม่ใช่ที่เปิดได้จากกล่องนะครับ ขอขอเปิด เป็นเคล็ดก่อนแล้วกัน ตำนานเผื่อจะมา อืม อัสปริเกต้าครับ ริโบกูตัว แล้วก็มา คัดชื่อครับ ห้าสิบชื่อ แม่ง ก็ออกจากตัวล่างๆเลยวะ <laughs> นี่ไงครับ หนึ่งล้านเท่านั้นเองครับ มีอีกสองใบครับ เวียร่ามา ศูนย์หก ดับเบิลยู ฟุบ จอห์นเทอร์รี่ โอ้โห เลวาน อีกสองใบเท่านั้นครับ แล้วเราไปเอาจริงกันเลยต่อเลยครับ อืม เชสฟาบิกาสครับ แล้วก็ โอ้โห หกแสนห้า มา ของจริงแล้วครับ สี่ใบนี้ เอ้ย กี่ใบวะ สี่ หก เจ็ดใบนี้ครับ มาดูกันครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มกันที่การที่ไม่มีรูปเลยแล้วกันครับ มีลุ้น World Best กับไทย Legend ด้วยนะครับใบนี้ ไปครับ ทีละใบก่อนแล้วกัน ป้าบก็ให้ครับ ลุยปาติซิโอนะครับ เจ็ดล้านสี่นะ มา ปื้ม เป็นโกทั้งสองตัวเลยครับ มาร์ติน สเตเกเลนเบิร์กนะครับ แววเริ่มมานะครับ เอาเป็นท็อปร้อยก่อนครับ คาร์ลอสมาคือจบแล้วนะ ตั้งเป้าแค่ร้อยห้าสิบนะ <laughs> ไปครับ สามล้านครับ เอฟล่า สามล้าน โกเมส โอ้โห แย่ว่ะ อื้อหือ สองล้าน เชฟเชงโก้ถูกจังวะ มา ต่อกันที่นักเตะไทยแล้วกัน ห้าชื่อครับ มาดูราคากันครับ โอ้โห มีแพงอยู่ตัวเดียวครับ เป็นชนาธิป สิบห้าล้าน กวิน ห้าล้านเองอะ มา ลุยกันเลยครับ ขอชนาธิปแล้วกัน ไป อื้อหือ ธีราทร สั่งงั้นไป ใบสุดท้ายแล้วครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่เลยว่ะ ร้อยล้านยังไม่ถึงเลยมั้งเนี่ย ไป อีโกอิน มา อื้อหือ สองล้าน โอ้ เปโดรครับ ก็ เราไปนับตังค์กันดีไหมเนี่ย <laughs> รับหน่อยแล้วกันครับ มา ตีคร่าวๆนะครับ ก็นักเตะที่เปิดได้ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ ล้านเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงด้วยซ้ำนะจริงๆอะครับ ก็หักภาษีอะไรก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ บวกกับเงินที่เปิดได้อีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ก็เป็นประมาณ สี่สิบ ล้านเท่านั้นเองนะครับ กับเงิน สามร้อย บาทนะ ก็แน่นอนครับ ไม่คุ้มนะครับ อย่าไปซื้อกันเด็ดขาดเลยนะเว้ย แต่ถ้าเกิดใครเปิดเยอะๆนี่ก็ ลองดูก็ได้ครับ เผื่อจะแบบได้ตำนานนะ แต่มันก็ยากอยู่ดีอะ โอเคครับ ก็ รีวิวสั้นๆ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สรุปก็คือไม่คุ้มนะครับ แต่เดี๋ยวขอแลกเปลี่ยนหน่อยนิดนึงนะครับ เป็นของแถมแล้วกัน ก็ขอไปจัดตรงจัดตัวอะไรให้เสร็จก่อนแล้วชมกันต่อเลยครับ ก็มาแลกเปลี่ยนกันต่อกันเลยดีกว่าครับ หลังจากเปิดไอเทมเจ๋งนะครับ มาแถมกันหน่อยดิ เผื่อจะคุ้มนะ ก็เป็นแมวมอง วี ไอ พี นะครับ เงื่อนไขก็คือใช้นักเตะบวกห้าจำนวนสองคนนะครับ มา ใช้เป็นนักเตะไทยซะด้วยอ่ะ <laughs> ห้าร้อยล้านครับ จัดไป ลุย ฟรึบ อื้อหือ เชลซีเท่านั้นนะครับ ที่เป็นสีม่วงอ่ะ นอกนั้นก็สิงเคร่งครับ เปิดไปเลย ดุมเบียบวกห้า ขอบวกแปดเชลซีด้าน ถ้าได้บวกเจ็ดแม่งจะตี <laughs> มา ฟึบ โอ้โห เฮอร์รี่บวกหก โอ้โห โอ้โห แย่เลยครับ โอเคครับ มาต่อกันที่แมวมองมืออาชีพกันต่อเลยดีกว่าครับ มา แต่ครั้งนี้นะครับ เป็น สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ แลกเปลี่ยนกันเลยดีกว่า ไอ้ สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านจะได้เท่าไหร่ โอ้โห มีแสงม่วงแค่อันเดียวอีกแล้วครับ มา ไฟตองเกนบวกสี่ เนวิลบวกสอง ซิลวาบวกสี่นะครับ ส่วนมาดริดนะครับ อืม โอ้โห อีโกอินบวกสี่ครับ สี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านก็ถือว่าไม่เจ๊งมากเท่าไหร่ครับ เจ๊งไปสี่ล้านนะครับ ขอยืนยันมาก่อนแล้วกัน มา เดี๋ยวก่อนนะ ได้บวกสี่มานี่ผมขอตีบวกห้าเลยดีกว่านะ ดูดีกว่าครับว่าเงินพอซื้อบวกสองหรือเปล่านะครับ ถ้าพอเดี๋ยวผมตีโชว์เลยแล้วกัน โอเคครับ พอไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เปิดได้บวกสี่นะครับ มันก็ต้องขึ้นบวกห้าให้มันสุดนะครับ โอ้โห แล้วถ้าเกิดติดบวกห้านี้ หนึ่งพัน ล้านเลยนะครับ แต่แต้มไม่พอครับ หนึ่งล้านแต้ม ชาวแม่งครับ ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับ หนึ่งพัน ล้าน ถ้าเกิดติดนะมึงเอ้ย ก็นะครับ คลิปนี้นี่ครบในคลิปเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดไอเทมนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตีบวกนะครับ เหลือแต่ลงเล่นนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำนะ โอเค บวกห้า อีโกอินครับ หนึ่งพันล้าน มาดิ ชนอีก สามทีไป หนึ่ง สอง แล้วก็ สามครับ ไอ้อีโกอิน หนึ่งพันล้าน จัดมา โอ้โห yes หนึ่งพันล้าน ตีเป็นของเล่นเลยเว้ย ไม่ติดง่ายอย่างนี้เนี่ย <laughs> ติดแล้วก็คุยได้อย่างนี้เลยครับ โอเค สุดยอดว่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ <laughs> เพราะตีติดนั่นเอง ถ้าตีไม่ติดนี่คือเจ๊งยับเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดระฆังด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปของผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยรักและห่วงใย จุ๊บจุ๊บ